เหมือนกันค่ะมีครอบครัวตอนเด็กมากสัน ผมน่ะ มีครอบครัวตอนเด็กมากกับเด็กมากอยู่แต่ว่ามันกับอะไรมีอย่างไรแรงได้ล่ะ ในบริษัท ผมน่ะดีได้ซ้ำผมมีครอบครัวตั้งแต่เด็กเพราะว่า เอามันไปทางไหนมันไปทางไหนนี่ เพียงหลงทางอยู่ แม่นบ่วะ หนังสือก็ได้เรียนตะกี้เศร้าเรียนได้พี่น้องตะกี้ว่ามีครอบครัวแล้วก็บ่ได้เรียนก็บ่ได้เรียนเดี๋ยวนี้ก็ได้มาเรียนป.ตรี เข้ามหาลัย เข้ามหาลัย ตะกี้ก็เศร้าเรียนเนาะ เศร้าเรียนจากฟินแลนด์มาอยู่ไทยเนาะ เรียนใกล้จะจบแล้ว เรียนใกล้จะจบแล้วตอนอายุ18 ปี เรียนจะจบแล้วอีกนิดเดียว อยู่ฟินแลนด์นะ ก็ได้หนีถิ่มโรงเรียนมาซื่อ ถิ่มโรงเรียนไอ้สาธารณสุขผู้ช่วยพยาบาลเนาะดูแลคนป่วย เงินเดือน8-9 หมื่นนะ ถ้าเรียนจบคือเงินเดือน8-9 หมื่นเลยตอนนั้นน่ะ การเรียนคือเงินเดือน8-9 หมื่นเลยสมัยกี่อะไร ฟินแลนด์ เอียงนี่ บอดอกเรื่อง เห็นก็เห็น FC เชียร์มาเยอะอยู่เชียร์ให้ ข่อยมักกับคนนั้นคนนี้พี่น้อง ข่อยว่าข่อยเหมาะกับ ข่อยอยู่ผู้เดียว เสน่าจะดีกว่า ถ้าอนาคต5 ปี 10 ปีจะมี คู่ชีวิต อิหยังก็เป็นเรื่องของอนาคต ถ้ารักแท้จะมาอีกหนึ่งรอบ ก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ตอนนี้คือไม่ได้มองเลยเพราะว่า คือเอามาทำไมสินะเอามาเฮ็ดหยังสินะ บ่รู้ได้สำหรับข่อย เห็น FC กับเชียร์ประดำพูนี่ข่อยก็เอามาหยัง เอามาอยากจะของอีกทีสินะ ข่อยบ่เอาดิ ข่อยยุ่งเสียไปหน่อยเอ้ยข่อยอยากกินหยังข่อยก็กินข่อยอยากพาแม่ข่อยไปทางไหนก็พาพออยากไปน้ำมูน้ำผัวข่อยก็ไป แนวข่อยบ่ไปข่อยก็แนวข่อยบ่ได้ไปข่อยก็ไปคักๆตะกี้ว่าสิบ่ได้ไปตะกี้ว่าสิเศร้าไปแล้วบ่ ก็บ่เคยไปดอกวะบ่เคยไปดอกเป็นสีดอก น้ำมูน้ำพวกน้ำใบรุ่นไม่นั่นบ่เคยได้มีใบรุ่นดอก เข้าใจบ่บ่เคยได้มีวัยรุ่นจังเทื่อเพราะว่า18 ปีกับบึ้มรวด18 19 ปีก็ขายขาดหล่นนะ บ่ได้ไป พอน้ำพอนี่บ่ได้ไปเห็นอย่างนั้นเขาดอก บ่ได้ไปเห็นอันนั้นอันนี้น้ำเพิ่น อาจังมา ข่อยเสียมาหยัง เอามายาก อันบ้านบ่อยสิใช้กับอยู่ข้างๆข่อยนั่นล่ะ เฮียนบ่อยสิใช้กับอยู่อันข้างหลังออฟฟิศข่อยนั่นล่ะ แอนบอยก็ได้อยู่ใกล้ๆข่อยนั่นล่ะ อยู่หลังซอยข่อยนั่นล่ะแต่ว่าบ่ได้พอกันจักเทื่อเพราะว่า ต่างคนต่างยากครับพี่น้อง ต่างคนต่างยาก แต่ว่าเรื่องอันเว้าเรื่องอันความรักหรือเรื่องอันแฟนนี่ ข่อยบ่ออกมาเด้อข่อยปวดหัว เอามันมายุงมายังเฮ็ดหยัง เอามันมายุงมายังเฮ็ดหยังข่อยบ่เอา เอามาเอาไปเฮ็ดน้ำไม้สมที่มันสมบ่ได้มันคันบ่ได้ หาเงินก่อนเงินบ่มีเงินเบิดแล้ว หาเงินตั้งหลักตั้งตัวก่อนเอาเจ้าของมันได้ก่อนลูกก็สองคนพุ่น บ่ได้คิดเด้อข่อยบ่ได้มันข่อยบ่ได้ ฟังนำจังซี่เด้ คันข่อยฟังนำจังซี่นะโอ้ย ต่อคิวมาโหลดรายวัน ขึ้นมาห้องฉันเลยจ้ารายวันคันสิเอานั่นนะ เดี๋ยวนี้นั่นพี่น้อง หอมให้กระท่องคำ คันว่าก็สิว่าตัวหอมให้กระท่องคำข่อยเดี๋ยวนี้นั่น เรียกได้เอิ้นได้พุ่นละสิใช้บริการผู้ใดแต่ว่าข่อยบ่ฟังนำจังซี่ข่อยบ่ฟังข่อยว่า คันว่าสิว่าข่อยเฒ่าก็เฒ่าอยู่ข่อยบ่ฟังแล้วแน่หมู่นี่ดอก คันเฮ็ดมันม่วนเฮ็ดให้มันเฮฮาเขาเฮ็ดได้ซื่อเฮ็ดอยู่ เฮ็ดให้มันเฮฮาเฮ็ดมันเฮเฮเฮให้เขาได้หัวแน่เฮ็ดอยู่ แต่ว่าสิเขาข่อยสิมาเอาเป็นอีหลีข่อยบ่เอา เอาแล้วพ่ออันคันสิเอามาพ่ออัน เอาพ่อแล้วนี่จะเอาถั่ว อยู่จังซี่ล่ะไป อยู่จังซี่ล่ะเฮาพี่น้อง ให้ไปฟังคำสั่งสัน เนี่ยมันบ่ได้เงิน บ่ได้เงินบ่ได้ คำบ่ได้ตั้นเสียเวลาพร้อม อยู่จังซี่เบิ่งดูมันสิเป็นจังได มันอยากไปได้ก็ไป ร้อยจับแจบเอาตัวเอาเขาสิมาเปิดตัวอะไรเป็นอันเป็นเรื่องเป็นเล่าวูดเพียข่าวใหญ่อีกบ่เอา สิมาอยู่กันเป็นกินเป็นอยู่กินกันเป็นอย่างไรนี่โอ้ปวดหัว ปวดหัวต้องมาอันนี้ไม่ต้องมาอันเข้าใจชีวิตใหม่ต้องมาเรียนรู้กันใหม่อีกต้องมาอันนี้โอ้ เมื่อย ส่วนสิ ห่วยบ่ซื้อการมีชีวิตคู่มันเป็นดี ปรับหากันอันใดมันบ่ดีปรับหากัน ซัวสิเขาร้อยกับเขาล่องเขาร้อยกันได้3 ปี 4 ปี 5 ปี ซัวสิอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้น โอ้ยข่อยเมีย ภาษาเขาบอกซื่อๆบอกขึ้นซื่อๆเขากับภาษาขึ้นแล้ว แต่บ้านมีเขากับภาษาขึ้นแล้ว เบ้ยบอกดีๆบ่ฮามึงอีกเดือนนึงมึงโผล่มาได้ตีละบ่ ขันยาก็ไปหาร้อยกินเอา ขันยาก็ไปหาร้อยกินเอา <laughs> ตะบกฮุงตะบกห้อยมันย่ำตรงไหนมันนะกินเข้าไป อยากกินยังก็สั่งเข้าไป บ่ต้องมากินจำปนซุมือเขากินแต่บ่มื้อไหนเขาอยากกินแต่บกฮุงเนาะมื้อไหนเขาอยากกินแต่บกฮุงลองมื้อเนาะเขาอยากกิน ส้มตำเขาอยากกินยำเนาะนี่เนาะเขาอยากกินต้มเนาะเขาอยากกินก้อยเนาะสินะเขากินไปเมนูเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเขาจะสิกินตำบักฮุงนี่หั่นตำบักฮุงเอ้ยป่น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 นี่หั่น กินป่นมาดูแล้วก็อยากเปลี่ยนแนวกินเนี่ยเป็นสินะ ไปเรื่อยๆหมู่นี่หมู่เขาว่าเขาอยากกินนั่นกินนี่หมู่เขาอยากกินกินน้ำหมู่เอาไปมึงอยากกินนี่เว้ย อีดีดิ ดวงเขาลองไปแบบนี้มึงดูลองเราลองเป็นดวงอย่างนี้ดูซิ จังซี่นะ เอาแตบริวารเขาเห็ดบริวารไปหลายๆเลี้ยงไปหลายๆซุ่มมัน นี่แหละลูกเต้าเราด่าโตเกียวมิวสิกนี่แหละ พอได้มาทำงานต้องการซอยกัน หน้ายุบลงแล้วไม่บวมเหมือนเมื่อวาน มันเป็นกับทรงผมหรือเปล่า วันไหนนอนอิ่มหน้ายุบ วันไหนนอนไม่อิ่มหน้าบวม เขาอยากสวด อยากแต้หยังเขาก็แต้ไปตั๊ว เขาอยากกินได้บักแต้ เขาอยากกินได้บักม่วง เขาอยากกินได้บักเขือ เขาก็กินไป เพราะข่อยหลาบคักแล้ว หลาบคักซะ ห่วย เป็นโสดอยู่ไหนก็ได้ ตีลังกาอยู่ก็ได้ตั๊ว ตีลังกาอยู่ไป ตีลังกาอยู่ไป ข่อยก็เกิดได้ใหญ่มา เอฟซีฮู้จักข่อยย้อนข่อยมีเป็นโสดเด้อล่ะ ข่อยก็อยู่จั่งซี้เด้อล่ะ <coughs> ตะกี้ข่อยยังขายดีคือหยังนี่ <coughs> ตะกี้เป็นบ่าวขึ้นมาน่ะ โอ้ย บ่อึดแต่เอฟซีสวรรค์ พอมีครอบครัวกัน เอฟซีก็แตกหนีบึ้นออกเป็นเวิ้งออกใหญ่หนึ่งตะกี้ก็ได้ ก็เป็นหยังข่อยบ่ซีเรียส เขาว่าข่อยเอาครอบครัวไปก่อนตะกี้เนาะ ตะกี้มีครอบครัวกับเอฟซีก็แตกบึ้นหนีเบิด แต่ว่าข่อยบ่ซีเรียส เพราะว่าข่อยเอาครอบครัวไปก่อน เราเอาครอบครัวไปก่อนสมัยก่อน พอซุมื้อนี้เป็นคุณพ่อลูกติด โสดลูกติดนี่ โอ้ กลับมาขายดีคือเก่าเว้ย ว่าขายดี หอมให้ก็ขี้ หอมให้ก็ขี้หมา เฮ็ดเงินต่อ เฮ็ดงานตัวซั่นดอก เฮ็ดเงิน เอฟซี เอาเดี๋ยวบอกกัน สตาร์ทเอากัน บ้าดับเลยล่ะ บอกอีกคน โอ้ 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 โทรศัพท์ไปละ คือใช้ระบาดนี่คุณ